สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้เช้ามืด 6 โมงเศษๆนะครับ มาดูปลาที่เกยตื้นวันนี้ครับ โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ ปลากระปักกระเป้า ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ที่มันน็อกน้ำนะครับ แต่ว่าคือที่ว่าน็อกน้ำชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่า มันหายใจไม่ทันนะครับ ช่วงที่มีคลื่นนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากนะครับ ดูตายังใสเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือปลาเสียกครับผม ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าปลาเสียก แต่ปลากระเป้าตัวนี้โคตรใหญ่จริง ๆ ครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าครับ แต่ต้องมีวิธีทำที่จะกินได้นะครับปลาปักกระเป้าเนี่ยถ้าเป็นพื้นบ้านแถวนี้เขาก็น่าจะรับประทานกันอยู่นะครับ